สวัสดีครับ พบกับเกม LINE rangers ผม วันนี้ ทางเกมของผมได้จัดโคลาโบ ดันมาจิ3มานะครับผม โอเคเรา เข้ามาสู่หน้าเกมผมก็ จะมีรางวัลจากลีโอนาร์ดนะผมก็คือ ลิลีลูก้าผม1ตัว1ชิ้นนะผม ก็ไปดูที่กล่องจดหมายนะฮะ โอเคก็ ขอรับไปก่อนนะครับผม ก็จะมีตั๋วกาชา5ใบนะผม โคลาโบรอบนี้ผม ผิด <coughs> มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจี้ยนภาค3นะครับผม ผมขอตัด มาอีกวันหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า อันที่ผมพูดข้างต้นเนี่ยก็คือผม อัดไว้ตอนมันมาแรกๆผมก็คือวันที่30นะผมช่วง4โมงครับผมตอนนี้คือมันเพิ่มอัตราแล้วนะครับผมก็วันที่1นะครับผม ผมก็จะมาสุ่มตอนเพิ่ม โอกาสนะผม ก็แล้วกันนะครับผม นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับผมนี่ เพิ่มโอกาสได้รับ เบลและไอซ์นะฮะก็ ค่อนข้างดีเลยครับผมตัวเนี่ยโอเคกดไปนะครับผม เรามีตั๋วผม48ใบนะผมเราก็ <coughs> ต้อง ลุ้นใบก่อนนะ โอเคจะเกลือหรือเปล่าครับผม ผมจะขอบอกเลยผมอัดเสียงทีหลังนะครับผม <laughs> ก็จะได้เป็นคลิปภาคนะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับผมลืมเปิดไมค์ด้วยแหละนะครับผม แล้วผมก็รอโอกาส เปิดเพิ่มโอกาสนะครับผมโอเคผมเปิดไป ปึ๊บได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าผม อันนี้สุ่มตั๋วกาชานะผม เจสสิก้านะฮะ โอเคครับผม ก็ ไม่ค่อยโอเท่าไหร่ <laughs> จะพูดโอเคทำไมวะ ปลอบใจตัวเอง โอเคครั้งต่อไปผมรอบนี้ต้องได้แน่นอน เบลนะฮะเบลมาหรือเปล่า เอ้ยไม่มานะผมตั๋วกาชายังไม่ได้นะครับผม โอเคนะผมแล้วก็ขอ ออกมาที่หน้านี้แล้วมาเลื่อนใหม่นะผม โอเคก็กดต่อผมจัดไป ปึ๊บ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 ตาเหลี่ยมมาแล้ว มันต้องมาแล้วผมรอบนี้ มันต้องมาแล้วโอ้มาจริงครับผมฮีเมะนะฮะ ฮีเมะ7ดาว <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยโอ้ คือผมอัพเป็นร่างอัลต้าไปแล้วนะผม โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้จะได้หรือเปล่าผม โอ้โห มาทำไมเนี่ย จะให้ผมเกลือเลยเหรอ ตั๋วกาชานี่จะให้ผมเกลือเลยเหรอครับ <laughs> โอเค ขอกดแบบยกเลิกอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วก็กดไปเลยนะครับผม รอบนี้มันต้องมาแน่นอนผม มันต้องมาแล้ว เบลไม่ก็ไอนะครับผม โอ้ นี่มันอะไรครับเนี่ย หน้ามืดเลยเมื่อกี้ โอเค แต่ไปรอบหนึ่ง ไม่ได้ต้องการกบสักหน่อย มารอบนี้ได้แน่นอนผม รอบนี้ยังไงยังไง มันต้องไม่เกลือครับผม ปึ๊บปึ๊บ ไม่มานะฮะ ในคลิปนี้ผมขอมาเปิดกาชาอย่างเดียวก็แล้วกันนะฮะสำหรับ ID แรกนะ คือผมมี2 ID นะครับผม เดี๋ยวผมมาเปิดอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับผม หรือไม่เปิดดี ไม่เปิดแล้วกันอีกรอบ อีก ID หนึ่งผมขอไม่เปิดแล้วกันนะผม <laughs> ผมเอาไว้เปิดรอบโคลาโบรอบหน้าแล้วกันนะครับผม เอาไว้เปิดรอบหน้านะ ID ที่2นะครับผม โอเค ไม่ได้อีกแล้ว เบลกู ID ที่2เนี่ยผมขอเปิด รอบต่อไปนะฮะ ส่วน ID นี้ก็เปิดทุกเดือนนะครับผม โอเค รอบนี้ เกิดหรือเปล่า เกิดหรือเปล่า อาย เอามาทำไมเนี่ย อีผมแดง โอเคครับผม กาชาเนี่ยหมดไปที่เรียบร้อยนะครับผม เราเหลือเพชรสุ่มได้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ก็คือ 365 เพชรนะครับผม โอเค ผมขอเลื่อนมาไอซ์แล้วกันนะครับผม ผมต้องการนะครับผม ก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ผมขอมาเปิดความเกลือออกก่อน <laughs> มันต้องได้สิ ใช้สูตรนี้ได้นะครับผม สูตรผมคิดเองนะฮะ <laughs> กดไปครับผม สุ่มประมาณ2รอบนะผม โอเค เรามาเปิดกันเลยดีกว่านะผม เล่นมาทางไอซ์นะฮะ แล้วก็กดยกเลิก 11 ครั้งนะผม ใช่ปะ นะฮะ ไป มันต้องได้แล้วผม มันต้องได้แล้ว ตัวอะไรมาเอ่ย ขอตัวเบลก็ได้นะผม ไอก็ดีนะฮะ ตัวแรกยังไง ปึ๊บ ลิอา โอ้ย ไม่ดี โอ้โห บ่าวเลือดร้อนไม่เอาโอ้ตัวนี้ยิ่งแล้วใหญ่ ย่อยทิ้งนะครับผมย่อยทิ้งโอ้โหจบเลย เอ้ย ตายมาแล้วผมสำหรับตัวไอนะผม ไอนะได้แล้วผม เย็ดเจ็ดเค ว้าว ก็ จะได้แบบตัวแข็งแกร่งนะผมทีมผมจะได้แข็งแกร่งเฮ้ย เบลก็ได้ว่ะ เบลล่างเอาตานะฮะ ไม่เป็นไรครับผม ก็ดีเหมือนกันนะผมเบลล่างอัลต้าที่จริงผมอยากได้8ดาวนะครับผมจะได้เอามาอัพนะผมแต่ก็ดีสำหรับผมเหมือนกันนะผม ผมไม่มีกบ แดงนะผม สรุปว่าผมไม่เกลือนะผมรอบนี้คือได้มา2ตัวเลยสุ่มรอบเดียวด้วย นะฮะ แต่ผมจะอัพไอให้ทันก็แล้วกันเนาะ นี่ขอแคปรูปก่อนนะผมทำปกนะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม ในการสุ่ม โคลาโบของผมนะฮะก็สรุปยอดๆเลยก็คือ กาชาตั๋วกาชาเนี่ยที่ผมใช้ไปนะผมก็คือเกลือเลย เกลือจัดๆเลย <laughs> แล้วมาสุ่มได้ตอนที่เราใช้เพชรหรือรูบี้นั่นเอง สุ่มรอบหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บายครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าจุ๊บ ลืมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมลืมเลยบ๊ายบาย